ครับผมนี่คือช่องทางติดตามของผมเนาะคือเป็น Facebook หลักนะครับที่ใช้งานนะครับ ชื่อบังวุดภูเก็ตชีวิตตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเพจของผมเนาะเพจ Bw Phuket นะครับนี่ก็คือเพจของผม นะ
นะครับย้อนกลับ นะครับแผนที่เดินเรือแต่บางท่านว่าโอ้บางเส้นเยอะวิ่งเรือยากดูอะไรไม่ค่อยเห็น มันก็มีแผนที่แยกหน้าต่างออกมาต่างหากทำให้เราง่ายนะครับลักษณะเส้นพื้นทะเลก็จะหายไปแต่ยังบอกไว้ถึง ลักษณะความลึกณจุดต่างๆเป็นตัวเลขโอ้โหดูจอเกลี้ยงจอสะอาดดูง่ายไม่ต้องเปลี่ยนโหมดเพราะมันแยกขาดมาแล้วระหว่าง แผนที่ตกปลาและก็แผนที่ เดินเรือ มุมมอง3มิตินะครับในการขยายฟาร์มก็คือมุมมองของ3มิติมันจะแพนกล้องเป็น360องศาแต่ลักษณะของเกาะนั้นๆมันจะไม่ยกตัวขึ้นมานะครับประมาณนี้แต่มันให้ลักษณะของความเป็นเงานะครับอย่างเช่นพื้นที่ น้ำลึกสังเกตนะมันจะเป็นสีเข้ม น้ำตื้นสังเกตตัวเลขระบุก็จะเป็นสีจาง นะครับต่ออย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเป็น7นิ้วเหมือนกันนะครับจอทัชสกรีนเหมือนกันนะครับมีปุ่มกดคุมเช่นกัน Garmin ได้ warranty 2 ปียาวๆแผนที่3มิติ นี่คือแผนที่3มิติในมุมของ Garmin ในความสามารถของ Garmin ลักษณะของพื้นสังเกตนะครับ มันจะบอกเลยว่าตรงนี้เริ่มมีลักษณะถ้าเป็นภาษาใต้เรียกว่าโหนเนินขึ้นมาก่อนจะถึงเกาะเนี่ยลักษณะเป็นตัวเนินขึ้นมาเลย นี่คือ Garmin นี่คือ BlueChart นะครับ G2 ลักษณะเกาะจะมีการยกตัวขึ้นมาให้เห็นว่าเกาะของที่เราอยู่นั้นตรงไหนสูงตรงไหนต่ำ พื้นที่ต่ำ กำบังลมดีไหมอาจจะสู้พื้นที่ที่เกาะสูงได้เราอาจจะวิ่งเรืออย่างเช่นคลิปนี้ถ้าผมก็จะวิ่งเรือไปจุดนี้เพราะนี่คือจุดที่เป็นภูเขาที่สูงของเกาะนั้นเป็นที่กำบังลมได้ดี นะครับนี่คือ Garmin นี่คือแผนที่ที่ให้มาในทางของ Garmin ฟ้าเป็นสามมิติจะได้แบบนี้ขึ้นมาเป็นเงาขึ้นมาอย่างนี้นะครับในกล้องผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาประมาณนี้นะแต่มันลักษณะคือเป็นเนินทรายเนินดินขึ้นมาก่อนจะถึงชายเกาะนะครับ นี่คือ Garmin เดี๋ยวไปดูแผนที่น้ำลึกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ sounder ก็หลายท่านก็จะเห็นข้อมูลที่ผมอธิบายไปแล้วเนาะ การทำงานที่รวดเร็วและประมวลผลที่ไวนะครับอย่างเช่น เปิดขึ้นมา3จอต้องการเข้าไปดูหน้าต่างอื่นโดยที่ไม่ต้องย้อนกลับไปหาเมนูหลักแตะไปที่จอนั้น นะครับขยายเลย เร็วทันการที่สำคัญแว่นขยายโดเรมอน จะมีอยู่ในทางของแบรนด์ Garmin นะครับซูม ขยาย ซึ่งนะครับบางเวอร์ชันอาจจะต้องเข้าเมนูซูมหลายขั้นตอนยุ่งยากแต่นี่พอเปิดมาปั๊บเราจะตั้งแว่นขยายนี้ตรงไหนก็ได้ที่เราชอบเพราะท่านคือเจ้าของมันนะมันคือผู้ช่วยของท่านเราลากแว่นขยายไปตั้งปุ๊บ ขยายแล้ว ไม่อยากดูดึงไปออกตัวอื่นเกะกะได้ทั้งหมดนี่คือ Garmin นะครับ เมื่อดูข้อมูลในเขตน้ำตื้นแล้วละเอียดแบบไหนมาดูข้อมูลเขตน้ำลึกกันต่อในทางของ Garmin ใช้ดาวเทียมมากสุดในตลาดณเวลานี้ ถือว่าเป็นตัว ในโลกไหมผมคิดว่าน่าจะนะเพราะว่าใช้ดาวเทียมถึง30ดวง เยอะมากประมวลผลที่ไวมากนี่คือเอกลักษณ์ข้อดีอีกข้อหนึ่งในเรื่องของ GPS นะครับ ครับมาต่อกับแผนที่รายละเอียดความลึกแถวชายร่องภูเก็ตนะครับ ออกจากเกาะราชาไปนะครับแถวนอกดอนตีนนะครับนี่คือรายละเอียดของแผนที่ Garmin นะครับในเขตน้ำลึกก็จะมีลักษณะของบอกชั้นนะครับชั้นขอบของเปลือกโลกด้านล่าง อย่างเช่นตรงนี้คือรอยต่อระหว่างเขตน้ำตื้นคือ80 เมตรแล้วก็หล่นหน้าผามาที่น้ำ100 กว่า Garmin ก็จะมีตรงนี้ให้มาเน้นย้ำนะครับ Garmin ใช้เป็นแผนที่ Blue Chart G2 เป็นของ Garmin เองนะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ Garmin ก็จะมีแผนที่ตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่คือรายละเอียดของ Garmin ถ้าดูอย่างนี้ถ้าไม่ซูมมันก็ไม่เห็นละเอียดแต่เมื่อซูมเข้าไปปั๊บนี่คือรายละเอียดครับจะมีแนวขอบร่องชายร่อง ยาวครับตั้งแต่ ถึงเลข6นะครับขึ้นเหนือไปถึงซิมิลันสุรินทร์นะครับมียาวหมดนี่คือลายของ Garmin ที่มีมาแล้วเดิมๆในเขา นี่คือ Garmin ให้แผนที่ตัวนี้เข้ามานะครับ กลับสู่หน้าเขตน้ำตื้นกับแผนที่ด้านในทะเลในนะครับตอนนี้ก็เป็นแถวเกาะยาวนี่คือแผนที่3มิติที่นำเสนอภาพในทางของ Garmin จะได้ภาพเหล่านี้ขึ้นมาสังเกตไหมครับพื้นที่สีแดงคล้ายๆกับแผนที่อุณหภูมิที่บ่งบอกว่าพื้นที่สีเข้มแดงนี้คือเขตน้ำตื้นต้องระวังในการเดินเรือแต่ก็จะได้ภาพเหล่านี้ขึ้นมานะครับ บางพี่ๆที่อยู่แถวเกาะยาวก็จะเห็นข้อมูลแถว นี่ครับประมาณนี้ขึ้นมานี่คือแผนที่3มิติใน Garmin จะได้แบบนี้ขึ้นมาทุกพื้นที่ในทะเลไทยนะจะมีข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นเกาะแก่งต่างๆนี่ครับนี่คือลักษณะของความเป็นจริงของแผนที่3มิติของ Garmin นะครับจะได้แบบนี้ตามคลิปนี้มันก็ยังบอกคงไว้ซึ่งวงระยะเขตน้ำตื้น นะครับเนินต่างๆขึ้นมาเห็นถ้าภาพนี้ถ้าวิ่งเรือจากภาพนี้นะครับถ้าเป็นผมผมจะวิ่งทางช่องนี้ขึ้นไป เพราะว่าข้างๆคือเขตน้ำตื้นนี่คือแผนที่3มิติในทางของ Garmin นะครับ การประมวลผลที่ไว นะครับเข้าอยู่เลือกระบบว่าจะดูตัวไหนขึ้นมา มันก็สามารถดึงภาพดังกล่าวทันการแต่ไปขยายแล้วย้อนกลับ